กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะ ไหนลองประกอบรถตู้สักชิ้นหนึ่งสิด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ1 2 3 4นี่เราอยู่ในเกมอะไรคะ
มันอะไรอ่ะ
เกมกินกล้วย
เฮ้ไม่ใช่
ปลากล้วยมาละ
ป๊าป๊าหาเสบียงป๊าป๊า
ปลา
เช็ดรถ เสบียงนี่เป็นคนหาเลยป๊าป๊าเป็นคนประกอบรถนะ
เอ้ยรีบเปิดตัวให้ปันหน่อยสิ
ป๊าป๊าลูกสับเปิดให้แล้วป๊าจะปิดทำไมเขือ
เปิดหน่อยเปิดยังไงอะ
ไม่อุตส่าห์เปิดให้แล้ว
ป้าจะเอากล้วย
ป๊าป๊าให้เอาเสบียงไปแล้วนี่เอาเสบียงไปป๊าป๊าไปหา
กล้วย
เลี้ยวออกทางนี้เมื่อกี้
ในรูปมันมีรถอีลอนมัสไง
ไหนเป็นรถอีลอนมัส
รถอีลอนมัสอยู่ไหน
ฮะเราบอกแล้วว่าจะจ่ายตังค์อ่ะ
ร ถเทสลาอยู่ไหนคะ เราไม่มีตังค์เรามีแต่ไฟฉาย
ป๊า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 เป็นหน้าที่ประกอบรถหนูเป็นหน้าที่หาอาหาร
เรารถตู้ไปได้ไหม
ไม่ได้ป๊าป๊าตอนหนูลองเสียบรถตู้รู้แล้วมันไม่ขึ้นค่ะ
นี่ไงขึ้นนี่ไงเอาล้อใส่
ไหน โอ้ใช่ป๊าป๊าเอารถตู้เลย
นี่ไงรถตู้ไป
เอาทำไม
เรานี่ภารกิจเราต้องใส่ภารกิจเรา
ป๊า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 มันไม่ขึ้นนี่ไงใส่ได้แค่หนึ่งอัน
นี่ไงหนึ่งอันมันต้องได้ใส่สี่อันไง
ไหนป๊าป๊าดูป๊าป๊าดู ดู
เพจวิวหนึ่ง
ป๊าดู
อ๋อเหรอรถตู้ไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ป๊าทำไมหน้าของหนูไม่ขึ้นป๊าป๊าก็ไม่ขึ้นได้
เหรอคะ
ป่านี้มันขึ้นแล้วถ้าใส่ได้อะ
ภารกิจมันไม่สำเร็จอ่ะ
ป๊าว่าต้องรอ EP หน้า
ขออีกทีหน้า
ป๊าป๊าเนี่ยประกอบรถตู้ให้เสร็จอะ
ประกอบรถตู้เลย
ประกอบรถตู้ <laughs> ประกอบไม่เป็น <laughs> ใครรู้วิธีประกอบรถตู้บ้างคอมเมนต์หน่อย ป๊าเอาที่ขัดมาด้วยเอาที่ขัดมาด้วยขัดรถเราก่อนค่อยขัดรถตู้ ป๊าขัดให้หน่อยขัดไม่เป็น
นี่ไงที่ขัด นี่เดินไปขัดเลย
ขัดไง
ที่ถือไปแล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหมใช่ไหมเลย
เคลี้ยงเลยนี่เคลี้ยงมันออกทิ้งไปเลย
นี่เครื่องมาไหนอยู่ไหนแล้วอ่ะ
นี่เคลี้ยงมาเมื่อกี้
เอาไปดิเอาไปขัดรถ
ขัดไง
มีข้าวเลย
ขัดไงป้าขัดไม่เป็นถูไปถูมา
แย่แล้ว สาดยัง
เยี่ยมค่ะ
ไอ้ป้าจะเริ่มหิวแล้วเนี่ย
ป๊าป๊าอดทนไว้ก่อน
ไหนที่แปรงที่ขัด
เนี่ย
มา วางมาป้าขัด
ไม่เห็นสะอาดเลย
ป้าขัดเอง
ต่อไปขัดรถตู้นะ
ถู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 นี่ไงถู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  ใส่ปิงใส่ปิงเขาดิงเขาซิงเขาแสง
ใส่ปิงใส่ปิง ได้ยินคำว่าสายปิง
ใส่ปิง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 โอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไง ฟูฟูฟู สะอาดไหม
โอ้ตัวเองบินตัวเองบิน I can break I can fly
ถือล้อมาด้วย
นี่ป๊าป๊าดูรถตู้เรา
แล้วตู้เราเป็นไงบ้าง
ดีเยี่ยมสะอาด
ใส่ล้อกันปึ๊บ หลอดไฟ
ป๊าป๊าประกอบรถหนูไปนะหนูประกอบรถตู้เอง
ได้ล้อมันอยู่
เผื่อรถเสียเลยใช้รถอีกรถหนึ่งได้
ได้ครับปลาเริ่มหิวแล้ว
Genius มาถอยไว้ก่อนเถอะ
ทนไว้ก่อน
อดทนอดทน ใส่ไงไฟรถตู้ บ้านมีปัญหาขัดข้องหนูใส่ไฟรถตู้ไม่เป็น กระเป๋าหน้า
เอาไว้นั่งก่อน
กระโปรงหน้าฉันอะ ของเปากระโปรงนะ
นี่คืออะไร เครื่องยนต์เหรอเนี่ยหม้อน้ำ
ไม่ต้องใส่ไฟข้างนึงหรอกขี้เกียจ ก็ไม่ได้เอารถตู้นี่ไปเราจะใส่ทำไม
ป้าใส่เครื่องยนต์มาแล้วค่ะ
ฮะ รถนั่นเหรอป๊าป๊าลืมใส่นี้ที่กันชน เหมือนมันจะไม่ยอมใส่ที่กันชน เอาไหมที่กันชนไหม เอา จริง บ้าได้ประกอบรถตู้เสร็จแล้วต่อไปรีจะกระปอบรถ ใส่ของนี่ใส่เลย
ว่าใส่อะไร
นี่จะชักล้อขึ้นมา ใส่เลยโอเคแต่ก็ รางนี่มา
3/4นี่กำลังจะ4/4แล้วจะครบแล้วเควส
ป๊าป๊า
อย่า
ไม่โอ้โหรถไม่พอใจอ่ะป๊าป๊า
เติมน้ำมัน
ป๊าป๊าต่อไปป๊าป๊าใส่กระโปรงหลังยัง
เราจะไปเติมน้ำมันใส่รถแล้วเนี่ย
ป๊าป๊าแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งหนีนะกระโปรงหลังยังไม่ใส่ฉันเลยเอาของมาใส่แอปเปิ้ล ป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าเสร็จแล้วรีจะป๊าป๊าช่วยกันใส่หน่อยนะแอปเปิ้ล ป๊าป๊าจำไว้ด้วยแหละว่าพวกเราเอาผลไม้มา แปลว่าต้องมีใครคนหนึ่งต้องนั่งข้างหลังหนึ่งคน
เฮ้ย
รถเดินทางอัตโนมือ
ทำไมรถเดินทางได้ ไปเติมน้ำมันไม่เสร็จเลยอ้วน
เมื่อกี้ ใครฉี่
ไป7แล้วสตาร์ท
ป๊าป๊าใครฉี่เมื่อกี้ฉี่ ป๊าป๊าอย่าเพิ่งสตาร์ท
เอาใส่หลังไปด้วย
ขาดของสำคัญ
ก็น้ำมันคืออะไรเราจะเอาน้ำมันไปเพิ่มได้ไหม
ป๊าป๊าไปมาใหม่เพิ่มด้วย อันนี้ที่กันชน
กันชนตรงไหน
กันชนนี่ต้องใส่ข้างหน้าทางข้างหลัง
ไม่ใช่กันชนบนฝาหน้า
ใส่ไปเถอะ และใครที่ใครใส่น้ำมันเปล่า
ป้าใส่น้ำมันเครื่องไปแล้ว
น้ำมันเปล่ามันคือใส่แล้วใส่ปุ๊บใส่ปุ๊บ
มันคือฝาหลังนี่
ฝาเปล่าปั๊บ
นั่นไงอ้วนมันคือฝาหลัง
ป๊าป๊าออกไป <laughs> ป๊าป๊าอย่าเพิ่งปิดฝาหลังนะเอาเสบียงไปด้วย นึกถึงเสบียง ป๊าป๊าถ้าไม่มีเสบียงพวกเราจะกินอะไรอ่ะ ก็เสบียงป๊าป๊าพวกเราต้องแบ่งกันกินนะ
นี่ไปยัง
แวบ แวบ ป๊าป๊าจำได้ว่าบ้านนี้มีกระเทียมอยู่จำได้ ไอ้กษณา
เอาปิดฝาหน้าปิดฝาหลังไปแล้ว เอารถพ่วงไปด้วยไหม
ฮะใครจะขับรถตู้อะ
เอารถพ่วงไปด้วยไหม
ออกไปด้วยสิคะตลอดแหละ บ้าบ้าหนูปากระเทียมไปให้
กิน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 
บ้าบ้าที่นี่ไม่มีเครื่องบินเหรอ
นี่จะเอาอะไร
เอาเครื่องบินไป
เครื่องบินไปไหน
ผิดนะ
ไปก็เธอรีบมันจะมืดแล้ว
บ้าบ้าเอาเสบียงไปด้วยรีบเจอกระเทียมอยู่บ้านหลังหนึ่งหนูขโมยมา ไม่เจอแฮมเบอร์เกอร์เอากระเทียมไปกินก่อนละกัน ป๊าป๊าเช็คด้วยนะในนั้นมีแอปเปิลอยู่หรือเปล่า
เอาแล้วป๊าป๊าเอานั่นไปไว้ไหนนะ รถพ่วง
หน่วยลูก
รถพ่วง
ป๊าป๊าเรียกคนรถ
นี่ทำอะไร
แล้วคนตดรถ
เดี๋ยวเขากินมายังป๋าหิวแล้วเนี่ย
อ๋อที่ใส่กระเป๋ารถเดินทางอัตโนมือ
ป๋าเริ่มหิวแล้วเนี่ย
ไปเลยเอาตัวทาได้
รีรอด้วย รีบไปอย่างเดียวป๊าป๊ารถพ่วงมา เอ้าทำไมมันบอกว่ามันใช้รถพ่วงไม่ได้
ไหน
ยกได้ไหม
ก็กด นี่ไงใช้รถพ่นได้ เอ้า
เอาพ่วงไปใส่แล้ว
บ๊ายบายจะหิวบ๊ายบายออกเดินทางเถอะไม่ต้องใส่รถพ่วงแล้ว
ไปกันงั้น
บ๊ายบายหนูว่าลืมใส่อันหนึ่งอ่ะ
ลืมใส่อะไร
โอ้มันบั๊ก ลืมใส่ได้แย่อยู่ข้างหลังได้อยู่บนกระบะเองบ๊ายบายออกได้แล้ว
กิน
ไฟฉายไปด้วย บ๊ายบายเป็นคนขับนะ ป๊าป๊ามันจะมืดแล้วรีบออกเดินทางเร็วไม่เลยก่อนรีบก็ได้
ไป
รถไปเลยลูก รถแม่
ดีขึ้นขับ
ป๊าป๊าได้แหละขึ้นขับหนูขับไม่เป็นหนูข้างบนเอง หนูขี้เกียจอยู่ป๊าป๊า
เฮ้ย เครื่องหลุด
ฮะ
เฮ้ย
A poison you get a poison ทำไมมันเจอขนาดนั้น A poison you get a poison
ใส่เครื่องก่อนสิใส่เครื่องก่อน
มัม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  โอเคไป
เรียบร้อยแล้ว
บักชัว ฝากระโปรงนะ
ปิดแล้วมาปิดแล้ว
ป้าป้าไฟข้างหนึ่งป้าทำหายเหรอ
ไหน
เนี่ยข้างเป็นของข้าง ป้าป้าวอไปด้วย
ป้าขับ
ป้าป้าวอไปด้วย ป้าป้าขับ
ว่าจะหิวข้าวแล้วเนี่ยว่าจะหิวข้าวแล้ว
ขึ้นรถได้เลยอย่าเดินมาตึก
อี ไปยัง <laughs>
เดี๋ยว อย่าทิ้งเลยนะถ้าทิ้งลี่เมื่อไหร่ถอยไปตรงทิ้งไว้นะ
ไปยัง ไปแล้วนะ
ไม่เอาดิอย่าเพิ่งไป อ่ะไปได้เลย
กดเลย กดเลยกดเลยสตาร์ท
ไปได้เลย ป้า ป้า
ขึ้นยัง
เพอล้อหลุดมา
โอ้โหเอ้ยรี่ล้อหลุดเอาใส่ล้อเข้ามา ประตูมาจะไปแล้ว
โอเคแป๊บนึงนะ เอ้ย
มาก็หมุนติ้วเลยขึ้นยัง
ป๊าป๊าแป๊บนึงขอลงก่อน ถังน้ำมันป้าหลุดอ่ะ ไม่ใช่เถอะ
คืออะไรครับลูกอ้วนไป
บุกบุกบุก
ทำไมมันเดินหน้าไม่ได้รีบ รีบเป็นไร รีบเป็นอะไรมันถึงไม่ได้ มันเป็นไรมันมีวอเรียกมา นี่ลงยัง
รีบนั่งแล้วเนี่ย
อะไรหลุด
เห็นแล้ว อะไรลูก
โอ้ถังน้ำมันไป
อย่าใส่ก่อนแล้ว
ถังน้ำมันจะหมดแล้วใส่มันหมด
ไม่
หมดยัง หมดแล้วทิ้งเลยคราวนี้
ทิ้งเลย
ไปครับ ขึ้นรถ ทำไมล้อนี่มันเป็นอย่างเงี้ย
ป๊าป๊ารู้สึก ป๊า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 นั่งไปนะ ป๊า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 เลยครั้งนี้ที่คนขับเอง
มาแล้วมาแล้ว
มา มาสิงหลีสิงหลี เราไปดูกัน
นี่ขับเลยงั้น
ป๊าป๊าขับเลยใช่ป๊าทำไม
นี่ไปขับไว้ไปแล้ว
เอ้ยป๊าป๊าบอกว่าลืมอะไรบางอย่างลืมเปิดประตูให้ป๊าก่อนด้วย
รีบไปเลย
ปิดเองนะ
ครับ ขับได้ยัง
อีกข้างนี้พร้อมรถบิน ป๊าป๊าใช่ป๊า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 โอเค ป๊าป๊าพักกลัวเดี๋ยวรีบเปิดให้ ป๊าป๊า ป๊า
อ้าว อันนี้ขับไหมเนี่ย
มันต้องรถบินโอเคเปิด เปิด
อันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย ไปกัน
ไม่ต้องรถบินป๊าป๊าทำไมมันรถบิน
ไปกัน
มันต้องเปิดซ้ายเปิดขวา ของ
ไปไม่ได้แล้วเนี่ยรถไปไม่ได้แล้ว
โอเคปิด เปิดเข้าไปเปิดออกเดินทางได้
มาเดินทางไปไหนรีบเปิดปลาทำไมล่ะ
มันจะมีปุ่มลูกศรอย่าไปดึงประตูออกมา ทุย อย่าพูดคำไม่ฟังใช่ไหม
รีบทำอะไรเนี่ย
เปิดประตูให้รถบินไง เห็นในที่เขาเปิดอย่างนี้กันแล้วก็บินไปเลยรถไอคิว
รถมีปัญหา
ป๊าป๊า
ป้าขับรถตู้ได้ไหม
เอาเดินทางได้ สับ สับ แหว
เฮ้ยรีบสตาร์ทรถได้เหรอ
นแหว
ไปเลย
น ตัดเลย Thank you
ไปแล้วรอป้าด้วยจอกันจอกัน
จดง่าย
ชะลอชะลอชะลอ
off off
เดี๋ยวป้าประตูก่อนขึ้นรถกัน
เดิน
ไปเลยเราเดินทางได้ป้านั่งแล้ว ย้อนสตาร์ทเครื่องแล้วเหยียบให้จมเลยไปเหยียบแบบเร็วๆเลย งั้นแง เราออกเดินทางกันแล้วครับตรงนี้เราซิ่งรีซิ่งรีแซด
ป๊าป๊าฟ้ามืดทันทีตอนที่
ฟ้าเริ่มมืดแล้วค่ะรีซิ่ง
ป๊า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 พักเบรกก่อนพักเบรกก่อนพักเบรกก่อน
พระเบรกจะไปไหน
ตามรถแล้วก็เลี้ยวเลี้ยว
ฟ้ามากับลี่แล้วเนี่ยบีเหยียบเลย
ไม่ป๊าป๊าดูข้าวความหิวของพวกเรา
เรากำลังจะหิวตายกันแล้ว
แต่เรียกเสบียงมาอยู่จอดรถแป๊บป้า
ทำไร
ป้า โอเคป๊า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 
ไอ้รถไหลรถไหล
ขึ้นขับเลย โอเคป๊าป๊าโอเคทำเรียนตรงนี้แหละเปิดเสบียงมา ขอร้องเถอะ โอเครถตัวไปไม่ใช่ป้าป้าอย่าขับนะอย่าขับนะ
ขับยังไงอะ
อย่าขับนะ
Play game for 15 minutes complete คืออะไรเนี่ย
ป๊าป๊ากินกล้วยก่อน
ไหนกินกล้วย
อี ป๊าป๊าว่าพวกเราจะกินวันละ1 ชิ้นนะ
ไหนมาไว้กินอะไรได้
กินอะไรก็ได้
เวลากินทำไง
กด
กด F มา
F Z F S
เหลือกระเทียมมันเดียวป้ากินเลยแล้วกัน
ยา บ๊ายบายโอเค
ขึ้นมานิดเดียวเอง
แล้วค่อยพรุ่งนี้
ไปขึ้นรถ
นี่เป็นคนขับ
อันนี้กันขับนะทิ้งเลยเกะกะ
ทิ้งทิ้ง
ไปเลยเหยียบซิ่งเลยไปให้ถึงฝั่ง
เอ้ยลืม
เสียงสตาร์ทเครื่องแล้วครับ ไปขึ้นรถ ออกเดินทางเอาเขาไม่ตั้งถนนสิ เตรียม
ป้า
ตัวออกเดินทางได้เอาเฮ้ยทางอยู่นู้น
ไอ้รถ
เรื่อยๆทางอยู่นู้นเราก็ไป
นี่มีปัญหาการขับรถจ้ะ
กลับไปได้ไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้พังแล้วค่ะ
อะไร ฮะ
ไม้ร่วงลงมา
อุ๊บ ป๊าป๊าขับไปทางไหนนะตรงไป
ป่างั้นพักก่อนดีกว่า
ป้ารถเลี้ยวรถดิฟ
ป้าว่าพักก่อนดีกว่าเพราะป้ามันจะหิวตายแล้ว
ฮะ
พักก่อน
นี่คือของ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับป้าไปหยอดตาแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ เฮ้ย